สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ ตื่นเช้ามาโชคดี มานั่งหน้าบ้านค่ะพี่น้อง เป็นย่ามหน้าบ้านค่ะพี่น้อง อย่างลูกฮะโชคดีเป็นไงลูกเป็นไงหนาวไหมหนาวไหมเมื่อคืนหนาวบ่ เอ้ยรับดีปันยังเมื่อคืน หอดบ่จริงโชคดีก็ได้ ดูคุณนายนี่ คุณนายโซฟานี่ ตอนนี้จองแล้วนี่ มีบุญจองแล้ว กำลังว่าจะไปหุงข้าวเพิ่นค่ะ กำลังเตรียมของเขาก็ขึ้นนอน เขาก็ตื่นนอนนี่พาไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว อ้าวพูดอ่ะ อ้าว ยังไม่เก็บเลยที่นอนก็ยังไม่เก็บ จะนอนที่เดิมได้ไหมจะนอนต่อบ่ นอนต่อ โชคดีนอนต่อไหม นอนต่อบ่ มันสิไปเลาะ เดี๋ยวหุงข้าวไว้ก่อนเดี๋ยวสิพาออกไปซื้อกับข้าวอีกแล้ว ไอ้เจ้าที่อยู่อำเภอนี่ใกล้บ้านแม่ทองนี่ไม่กินนะ ปูนต้องนั่งรถไปเกือบ20 กิโลนะเจ้านั้นถึงจะกิน เมื่อวานก็พาไปซื้อเจ้านั้นนะกินเจ้านั้นมา 2-3 วันแล้ว แต่เขากินอร่อยมากเจ้านั้นแต่เจ้าอื่นไม่เอานะ เจ้าอื่นไม่กินเลย อ้าว ไปไหนลูกไปไหนไปไหนไปไหน เตรียมจะขึ้นรถแล้วค่ะว่าไปซื้อกับข้าว มานั่งรออยู่หน้าบ้านเนี่ย จะไปซื้อกับข้าวแล้ว แล้วรอคนงานมาก่อนเมื่อวานคนงานก็มา2 คน มาช่วยทำงาน วันนี้ก็นัดให้เข้ามาแต่เช้า จะได้พาน้องๆไปซื้อกับข้าว เป็นไงลูกอาการเป็นไง นะ วันนี้จะไปเที่ยวซื้อกับข้าวอีกไหมเรานะ ไปอย่าไปดื้อเด้อไปเขย่ารถ กระจกรถจะสิพังปึงปังปึงปังพี่น้อง อ้าวออกกำลังกายหน่อยลูกพาไปวิ่งแล้วไปวิ่งได้ 3-4 รอบแล้วเช้านี้ ไปเข้าห้องน้ำ มีบุญเจ้าหาอะไรฮะ หาอะไรลูกฮะ หาอะไร คันบ่ คันบ่โชคดี เอ๊ะ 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 อุ้ย อุ้ย ดูอาการโชคดี โอ้ย เป็นอะไรลูก เป็นอะไร เป็นอะไร เอ๊ะ เป็นอะไรไม่รู้ กัน กัน ค่ะ กัน กัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อไปซักให้แล้ว เปลี่ยนตัวใหม่ ไปหาซื้อเสื้อแล้วมันไม่มีไซส์ใหญ่ มีแต่ไซส์ของเล็กๆนะ ไปดูหลายร้านนะมันไม่มี เราจะไปดูเสื้อให้ใหม่ ได้มาไม่กี่ตัว มีบุญ โชคดี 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 เราไปซื้อกับข้าวไหมวันนี้ ไปไหมลูก ไปไหม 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 เออ ไปไหมลูก ไปไหม เดี๋ยวแม่แต่งตัวก่อนนะ เดี๋ยวแม่พาไปเด้อ เว้ย น่ารัก น่ารักค่ะ โชคดี โชคดีเป็นไงลูก เป็นไง ไหว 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 ลูกสาวข่อย ลูกสาวเป็นหยังลูก ฮะ ลูกสาวเป็นอะไร โชคดี โชคดี นี่มีบุญ มีบุญจ้องแล้ว เจ้าเป็นหยังว่าซั่น โชคดีว่า โอ้ย มีบุญว่า เจ้าเป็นหยังพ่อใหญ่โชคดีว่าซั่น เดี๋ยวเฮาก็ได้ไปเลาะว่าซั่น เดี๋ยวถ่าอีแม่แต่งตัวก่อนว่าซั่น เดี๋ยวหุงข้าวไว้จะแต่งตัว แล้วจะพาน้องๆไปซื้อกับข้าว เดี๋ยวจะให้คนมาเฝ้าบ้านนี้ก่อน ถึงจะพาน้องๆไป จึ๊บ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  เดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวแล้ว โชคดีมีบุญคุยกัน เดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวแล้ว สวัสดีจ้า แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มานี่ลูก มานี่ มานี่เนี่ย มาเลย มานี่ ให้แม่แม่ดูหน่อยนะ แม่แม่ดูหน่อย สวยไหม โชคดีสวยไหมลูก สวยไหม สวยไหม ฮะ สวยไหม ไปไหม ไปเที่ยวไหม ไป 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 เราไปซื้อกับข้าวเนาะ ไปเที่ยวเนาะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวจ้า สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟค่ะ